ไฮไลท์สำคัญคือเอากระทะมาตั้ง แล้วก็เอาฤาษีคนนี้เข้าไปนั่งอยู่ในกระทะ กระทะที่กำลังจุดไฟร้อนๆ
อ๋อ
แล้วด้านในมีน้ำมีอะไรด้วย
ห้ามเลียนแบบนะครับนี่ใส่ตะไคร้ด้วย
ค่ะ อ่าต้มไง
เขาเลยตั้งฉายาว่าฤาษีต้มเล้ง
ต้มเล้ง
เคยค่ะก็คือแม่นี่ชอบเข้าไปให้เขาแบบว่าดูดวงให้อะไรให้เงี้ยเขาก็แม่นอยู่นะคะตรงอยู่ใช่ แล้วก็ถ้าพวกดาราเกาหลีหรือพวกต่างประเทศอ่ะเขาก็มาให้สักยันต์ให้อะไรเงี้ย
อ่าเขาจะใส่น้ำ เข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำมัน เวลาน้ำมันเดือดนะครับ มันก็จะเกิดฟองขึ้นมา มันจะถ่ายเทความร้อนมาให้กับน้ำมันเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆถ่าย เพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยมันจะมันจะไม่ร้อน มันจะอุ่น
น้ำข้างล่างเดือดปรากฏว่าน้ำมันไม่ร้อนค่ะ
อ๋อไม่ร้อนเฮ้ย ก็เหมือนกับที่อาจารย์ออฟบอกคือก้นข้างล่างอ่ะรองตรงน้ำร้อนเอาไว้แต่ฤาษีนั่งตรงน้ำมันอ๋อนี่ฮะ
ใช่ อืม เท่านี้เอง
เออเฮ้ยเป็นวิทยาศาสตร์ตอนประถมก็เรียนแต่ไม่จำเนาะ
อืม
มันก็น่ากลัวเนาะเขาก็แบบเปิดเพลงสวดแบบว่าเพลงสวยมอญแล้วก็ มีวิธีแบบว่ามีโลงศพอย่างเงี้ยให้เราลงไปนั่งอะไรเงี้ย ก็เยอะนะคะมาจากต่างประเทศพวกจีนพวกอะไรเงี้ยก็มากันเยอะ แบบว่ามาบูชาของแกอะไรเงี้ยก็เห็นว่าได้กลับไปก็เยอะอะค่ะเคยค่ะก็คือแม่นี่ชอบเข้าไปให้เขาแบบว่าดูดวงให้อะไรให้เงี้ยเขาก็แม่นอยู่นะคะตรงอยู่ใช่ แล้วก็ถ้าพวกดาราเกาหลีหรือพวกต่างประเทศอ่ะเขาก็มาให้สักยันต์ให้อะไรเงี้ย ค่ะแต่ว่าบางคนเขาก็บอกว่าแบบว่ามีสมุนไพรมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้แบบแก ก่อนแกจะนั่งแกจะเตรียมพวกขมิ้นเตรียมอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ใช่ค่ะก่อนที่ว่าแกจะนั่งบางคนเขาบอกว่ามันเป็นแบบเทคนิคทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวเนี่ยเนี่ยเชื่อว่าแบบว่าเขาน่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะทำเป็นกระทะแล้วก็ เขาจะใส่น้ำ เข้าไปก่อน หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำมัน นะครับตัวชั้นนี้ก็คือชั้นน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้ม นะครับต้มไฟให้ร้อน นะครับ ตัวพระเองเนี่ยจะนั่ง นะครับเขาจะนั่งอยู่ในชั้นน้ำมัน นะครับ จะนั่งอยู่ในชั้นน้ำมัน ตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำมันเดือดนะครับ มันก็จะเกิดฟองขึ้นมานะครับ ฟอง นะครับ เช่นน้ำเดือดที่หนึ่งร้อยองศา มันจะเกิดฟองขึ้นมา แต่ว่าหนึ่งร้อยองศาเนี่ยมันจะถ่ายเทความร้อนมาให้กับน้ำมันเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆถ่าย เพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยมันจะมันจะไม่ร้อน มันจะอุ่น นะ มันจะอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบถึง สี่สิบ องศาประมาณนี้ มันก็คือน้ำอุ่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะนั่ง นะฮะนั่งอยู่ในโซนน้ำมันเนี่ยเพราะนั้นเขาจะไม่รู้สึกร้อนเลย น้ำมันที่ร้อนๆเนี่ยนะครับมันจะเดือดอยู่ที่ประมาณสองร้อยองศาลองลงไปนั่งดูครับรับรองแค่จุ่มลงไปก็กระโดดออกแล้วนะหรือถ้าไม่ใช่น้ำมันร้อนๆก็ได้นะครับเอาน้ำร้อนๆจริงๆก็ได้หนึ่งร้อยองศาแค่จุ่มลงไปก็กระโดดออกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแท็กติกนี้เป็นการเล่นกลระหว่างของเหลวสองชนิดแค่นั้นเองครับ